สวัสดีค่ะ มาพบกับการอธิบายใบงานนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กันนะคะ ค่ะในสัปดาห์นี้นะคะ ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการอธิบายใบงานนะคะ ค่ะสำหรับใบงานที่ 14 นี้นะคะ ก็จะเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของวัสดุเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าในการเปลี่ยนแปลงของวัสดุครั้งนี้เนี่ย เราจะพิจารณาโดย เมื่อให้ความร้อนและความเย็น เราจะดูการเปลี่ยนแปลงนะคะ เมื่อวัตถุถูกให้ความร้อนแล้วก็ถูกให้ความเย็น จะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะ มาดูคำชี้แจงนะคะ คำชี้แจงก็คือจากวัสดุที่กำหนดให้ เมื่อให้ความร้อนและความเย็น วัสดุมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ อันนี้นะคะ นักเรียนก็อาจจะยังไม่ต้องได้ทำการทดลองจริงๆเนาะ นักเรียนอาจจะดูจากวัสดุนะคะ พิจารณาจากสมบัติบางประการ หรือว่าดูจากว่าวัสดุชนิดนี้เนี่ย เมื่อให้ความร้อนแล้วก็เมื่อได้รับความเย็นแล้วเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ มาดูข้อแรก ข้อแรกก็คือพลาสติก พลาสติกเมื่อให้ความร้อนนะคะ นักเรียนคิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไง พลาสติกสามารถถูกความร้อนได้ไหมคะ บางชนิดก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ บางชนิดก็อาจจะถูกทำมานะคะ เพื่อทนความร้อนนะคะ แต่ว่าเมื่อให้ความร้อนแก่พลาสติก พลาสติกจะละลายนะคะ ละลายนะคะ แล้วนักเรียนคิดว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างไหม มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะคะ นักเรียนก็เขียนไปว่าเปลี่ยนรูปร่างนะคะค่ะสำหรับอันนี้เป็นให้ความร้อนก่อนเนาะทีนี้มาดูดินน้ำมัน ดินน้ำมันเนี่ย เมื่อให้ความร้อนนักเรียนคิดว่าจะทำไมคะ เหมือนกับพลาสติกไหม คล้ายๆกันเลยนะคะ ดินน้ำมันก็จะละลายเปลี่ยนรูปร่างใช่ไหมคะ ต่อมาขี้ผึ้ง ขี้ผึ้งเนี่ย เมื่อให้ความร้อนจะเป็นยังไงคะ คล้ายๆกันเลย ละลายนะคะ เมื่อโดนความร้อนขี้ผึ้งจะละลายแล้วก็มีการเปลี่ยนรูปร่างนะคะ ทีนี้มาดูน้ำแข็ง น้ำแข็งเมื่อให้ความร้อนกับน้ำแข็ง น้ำแข็งจะทำไมคะ น้ำแข็งจะละลายนะคะ และน้ำแข็งก็จะเปลี่ยนรูปร่างนะคะ ดูจากง่ายๆเลยก็คือการ ตั้งน้ำแข็งทิ้งไว้ใช่ไหมคะ เอาน้ำแข็งใส่ในแก้วแล้วก็วางทิ้งไว้นะคะ แล้วนักเรียนก็ลองสังเกตการเปลี่ยนแปลงดูว่าเมื่อให้ความร้อนแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไง หรือยังไม่ต้องให้ความร้อนก็ได้ แค่ใส่ในแก้วแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ น้ำแข็งมันก็จะละลายนะคะ แล้วก็กลายเป็นน้ำใช่ไหมคะ จากก้อนน้ำแข็งค่ะ ก็จะกลายเป็นน้ำ ทีนี้ผ้า มาดูผ้ากันบ้าง ผ้าเมื่อให้ความร้อนนะคะ จะทำไมคะ ถ้าสมมุติว่าผ้าถูกไฟ นักเรียนคิดว่าผ้ามันสามารถไหม้ได้ไหมคะ สามารถไหม้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อให้ความร้อนนะคะ ผ้าอาจจะไหม้ได้นะคะ ทีนี้มาดูข้อที่6 ข้อที่6 แก้ว เมื่อให้ความร้อนแล้วจะ ทำไมคะ วัสดุชนิดนี้ ละลายนะคะ ละลายและแล้วก็เปลี่ยนรูปร่างมันไปด้วยนะคะ ส่วนหินนักเรียนคิดว่าหินเมื่อให้ความร้อนไปแล้วหินจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมคะ หินจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แสดงว่าหินนี่ทนต่อการเปลี่ยนแปลงของ ความร้อนมากๆนะคะ ดิน นักเรียนคิดว่าดินเมื่อให้ความร้อนไปแล้วจะทำไม ดินนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเอามาให้ความร้อนเนาะ ดินมันจะมีการแข็งตัวขึ้นนะคะ อย่างเช่น ดินโคลนเนี่ย เมื่อมันโดนแดดมันจะทำไมคะ มันจะเป็นพื้นแข็งๆนะคะ แล้วมันก็จะทำไมคะ แตกด้วยใช่ไหมคะ พื้นมันก็จะแตกด้วยนะคะ อันที่9 ไม้ถ้าถูกความร้อน ถูกไฟ ถูกความร้อนจะทำไมคะ อันนี้มันก็จะไหม้แล้วก็เป็นถ่านนะคะ 10 ยางนะคะ ยางก็ละลายนะคะ เปลี่ยนรูปร่างนะคะ ทีนี้ เรามาดูในอีกหัวข้อ อีกหัวข้อก็คือเมื่อให้ความเย็น เมื่อให้ความเย็น พลาสติกให้ความเย็นไป นักเรียนคิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมคะ พลาสติกจะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ สรุปได้เลยไหมคะว่าพลาสติกเนี่ยจะมีผลกับความร้อนนะคะ แต่ว่าไม่มีผลกับความเย็น ดินน้ำมันเมื่อถูกความเย็นเนี่ย นักเรียนคิดว่าเป็นยังไงคะ มันจะแข็งตัวใช่ไหมคะ แข็งตัวแล้วก็เปลี่ยนรูปร่างนะคะ อันที่สองนะคะ อันที่สาม ขี้ผึ้งเนี่ย ถ้าโดน ความเย็นไปจะเป็นยังไงคะ แข็งตัวเหมือนกันนะคะ และ น้ำแข็ง น้ำแข็งก็จะแข็งตัว เหมือนเดิมนะคะ ส่วนผ้าเมื่อให้ความเย็น จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไหมคะ ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ผ้า ส่วนแก้ว หิน ดิน ไม้ และยาง นักเรียนคิดว่าให้ความเย็นไปแล้วเนี่ย พวกนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไหม พวกนี้ค่ะจะ ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ค่ะสำหรับการอธิบายใบงานสัปดาห์นี้นะคะ ครูก็ขอจบการอธิบายไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ พบกันใหม่นะคะ ภาคเรียนหน้า นะคะ ถ้ายังได้ เรียนแบบ on hand อธิบายใบงานอยู่นะคะ แต่ถ้าได้เปิดภาคเรียนเนี่ย เราก็เปิด ให้นักเรียนได้มาเรียนที่โรงเรียนเนี่ย เราก็จะได้พบเจอกันในห้องเรียนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ